สวัสดีค่ะพบกับแพนในช่วง Hiso Happenings และในช่วงนี้มาอัปเดตข่าวสารกันในแวดวงไฮโซค่ะ มากันที่ข่าวแรกกับ 6 อันดับ นางเอกนะคะที่ค่าตัวแพงที่สุดในเกาหลีใต้ไปดูกันว่าเป็นใครค่ะ วันนี้ขอพาคุณผู้ชมมาติดตามค่าเหนื่อยตอนหนึ่งตอนหรือ1 episode ของเหล่านางเอกดังแห่งแดนกิมจิ เริ่มที่ซองเฮเคียวนางเอกม่ายสุดฮอตแห่งซีรีส์ Full House Autumn in My Heart รวมถึง Descendants of the Sun ค่าเหนื่อยของเธออยู่ที่เกือบ 42,000 ดอลลาร์หรือ 1.34 ล้านบาทต่อหนึ่งตอน ตามรายงานก็บอกว่าค่าเหนื่อยระดับนี้นะคะมีอีก 2 นางเอกที่ค่าเหนื่อยบวกลบไม่ห่างกัน นั่นก็คือ choi ji woo นางเอกแม่ลูกอ่อนในวัยเลข 4 ที่โด่งดังมาจากซีรีส์ Stairways to Heaven และ Winter Sonata หรือเพลงรักในสายลมหนาว รวมทั้งฮาจีวอนแห่งซีรีส์ Secret Garden และซีรีส์ Empress Key ด้วย ส่วนคนที่มาแรงแซงโค้งขึ้นแท่นนางเอกค่าตัวแพงจัดอีกหนึ่งคนแม้ในวัยเลข 5 แล้วนะคะ ก็คือคิมฮีแอร์ที่เปรียงปร้างมาก ๆ เลยจากซีรีส์ฮิตเป็นสถิติทางช่องเคเบิลปีนี้เรื่อง The World of the Married Couple ร่ำรวย รับค่าเหนื่อยต่อ episode ค่ะ อยู่ที่ระหว่าง 57,000 ถึง 65,000 ดอลลาร์ หรือคิดเป็น 1.8 ถึง 2 ล้านบาท มากันที่นางเอกค่าตัวแพงสุด 2 คนแรกของเกาหลีใต้ ตำแหน่งรองแชมป์เป็นของเอยองเอ แห่งซีรีส์แดจังกึม จอมนางแห่งวังหลวง รับค่าเหนื่อย 83,500 ดอลลาร์ หรือราวๆ 2.67 ล้านบาทต่อซีรีส์ 1 ตอน ซึ่งถือว่าแพ้ต่อแชมป์นางเอกค่าตัวแพงสุดต่อซีรีส์1 episode อย่างจอนจียอนและจวนจีฮุนแห่งซีรีส์ My Love from the Stars หรือยายตัวร้ายกับนายต่างดาวไปอย่างฉิดเฉียว โดยจอนจียอนนะคะรับค่าเหนื่อยต่อซีรีส์ 1 ตอนอยู่ที่ 83,900 ดอลลาร์หรือราวๆ 2.68 ล้านบาท เรียกว่าเกาหลีใต้นี่เรื่องซีรีส์ของเขานี่ว่าอันดับหนึ่งหนึ่งเลยนะคะพายนี่ชอบ The World of Married Couple นี่สุดยอดการเขียนบทก็สุดยอด